สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้แปลกๆไปนิดนึงใช่ไหมคะครูแต้มอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับการเล่าประวัติส่วนตัวใช่ไหมคะแล้วก็ประวัติของครอบครัวนะคะ เรียบร้อยแล้วทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วหรือยัง เด็กๆทำเรียบร้อยยังคะ เขียนประวัติของตนเองเรียบร้อยแล้วนะ งั้นวันนี้ในเมื่อเราจบ เนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่แล้วไปละ วันนี้ครูแต้มขอทดสอบค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแต้มขอทดสอบค่ะ เปิดหนังสือเล่มเดิมเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้ค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะทำแบบทดสอบหน้า 180 ถึงหน้า 181 นะคะ จะมี 10 ข้อแรกเป็นการเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ เป็นกากบาท และตอนที่ 2 เป็นการตอบคำถามนะคะ เด็กคนไหนอ่านไม่ได้รบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยสะกดคำนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบ ต้องให้นักเรียนเป็นคนเลือกคำตอบเพียงเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ ตอบให้นักเรียนเลยนะคะ นักเรียนเป็นคนเลือกคำตอบผู้ปกครองช่วยสะกดให้นักเรียนนะคะ อันนี้คือแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 นะคะ ในส่วนของเกี่ยวกับวันเดือนนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆ ประวัติส่วนตัวของนักเรียนนั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้ หลังจากที่เราได้ทำ ข้อสอบหรือแบบฝึก หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 ไปแล้ว วันนี้ครูแต้มนะคะ จะมาขอขึ้นเรื่องใหม่นิดนึงค่ะ ขอขึ้นนิดเดียวไม่เยอะแป๊บเดียวค่ะนะคะ เดี๋ยวครูแต้มจะ โชว์สไลด์ให้ดูนะคะ วันนี้ เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่ก็ใช้หนังสือเล่มเดิมค่ะ โดยที่เราจะเปิดหนังสือไปในหน้า 183 ค่ะ 183 นะคะ มาดูกันเลยค่ะ สภาพแวดล้อมนะคะ สิ่งของต่างๆ มันพูดถึงสภาพแวดล้อมสิ่งของต่างๆ ดังนั้นวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรคะนักเรียน จะต้องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตใช่ไหมคะ ก็คือเรื่องสมัยของเรากับสมัยก่อน สมัยของเราก็คือปัจจุบันนี่แหละ สมัยก่อนก็คืออดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ เรามาดูกันเลย สภาพแวดล้อมสิ่งของ เครื่องใช้นะคะ ในการดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะสมัยก่อน หรือสมัยปัจจุบันย่อมมีความแตกต่างกัน ความแตกต่างในที่นี้อาจจะมีความแตกต่างไปในทางที่มากเลยก็ได้นะคะ เพราะ การที่ทำให้เห็นความแตกต่างก็เกิดขึ้นจากเวลา ช่วงเวลาต่างๆอย่างเช่นสมัยนักเรียนกับสมัยคุณปู่คุณย่า มีของเครื่องใช้เหมือนกันไหมคะไม่เหมือน หรือดินสอ เมื่อก่อนคุณปู่คุณย่ามีดินสอ ลายอะไรดี คิตตี้ไหมคะมีไหมสมัยคุณปู่คุณย่าไม่มีแต่สมัยนักเรียนมีเห็นไหมคะมันมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนการใช้ชีวิตสิ่งของต่างๆวันนี้เรามาดูกันเลยค่ะสภาพแวดล้อมนะคะสมัยของเรากับสมัยก่อนสภาพแวดล้อมวันนี้ครูแต้มยกตัวอย่างมา5อย่างค่ะ วันนี้ครูแต้มยกตัวอย่างมา5อย่างค่ะอย่างแรกนะคะเป็นเกี่ยวกับแม่น้ำลำคลองนะคะนักเรียนเห็นรูปไหมเอ่ย อันนี้เป็นแม่น้ำนะคะในสมัยก่อนเนี่ยแม่น้ำลำคลองจะใส สะอาดมากๆสามารถมองเห็นปลาได้เลยนะในสมัยของคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและน้ำในคลองนี้ ในอดีตเรายังสามารถนำมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นการซักผ้า การ ล้างจานต่างๆเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันใสมากสามารถนำมาดื่มและนำมา ใช้ประโยชน์หลายๆอย่างได้เลยและยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะน้ำในลำคลองนี้ยังเป็นเส้นทางของการเดินทางเพราะเมื่อก่อนยังไม่มีรถยนต์ เราใช้เรือเป็นพาหนะนะคะแล้วก็ยังมีการ ทำอะไรคะนำแหล่งน้ำเนี่ยเป็นแหล่ง อาหาร ไว้ปลูก ไว้นำมารดน้ำผักใช่ไหมคะแล้วก็ยังนำมาเลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้งต่างๆนะซึ่งปัจจุบัน นักเรียนเห็นความแตกต่างไหมคะนักเรียนเคยเห็นน้ำยมไหม น้ำยมน้ำยมหรือน้ำคือเนี่ยน้ำคือบนประตูชัยนักเรียนเคยเห็นไหมคะนักเรียนสังเกตน้ำมันเป็นสีอะไรสีขุ่นๆดำๆเขียวๆใช่ไหมคะแบบนี้เขาเรียกว่าไม่สะอาด ไม่สามารถนำมาใช้ได้เลยแม้แค่ซักผ้าถ้าเราหย่อนลงไปผ้าเราอาจจะเหม็นเน่าได้ด้วยและนักเรียนคิดว่าในนั้นจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ไหมคะ ไม่มี การที่ลำน้ำสกปรกสิ่งมีชีวิตก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะคะอันนี้เป็นหัวข้อแรกของสภาพแวดล้อมแม่น้ำลำคลองได้เห็นตัวอย่างไหม เรือกำลังแล่นไปเลยนะคะ ต่อไปเป็นเกี่ยวกับป่าไม้ในสมัยก่อนเนี่ยพื้นที่เนี่ยจะกว้างมากจะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆหมดแต่ปัจจุบันนักเรียนสังเกตเป็นยังไงคะต้นไม้น้อยมากเพราะมีการสร้างอาคารบ้าน ยิ่งขึ้นทำให้ต้นไม้น้อยและส่งผลทำให้ออกซิเจนของเราน้อยลงอีกด้วยนะคะต่อมามาดูประเภทที่3พื้นที่สวนไร่นานะคะในสมัยก่อนเนี่ย คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยจะผูกพันกับการ ปลูกต้นไม้ทำสวนทำไร่ทำนาซึ่งมันเป็นอะไรคะเป็นอาชีพได้เลยเอาไว้ทำมาหากินแต่ปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพต่างๆที่ไม่ใช่เกษตรกร อาจจะเป็นข้าราชการโรงงานเปิดร้านอาหารต่างๆใช่ไหมคะ จึงทำให้ พื้นที่ในการปลูกเนี่ยมันน้อยลงเพราะเริ่มมีการนำพื้นที่นั้นไปให้นายทุนต่างๆสร้างโรงงานอุตสาหกรรม พื้นที่สวนไร่นาจึงมีจำนวนน้อย ลงมากๆเลยค่ะนักเรียน เมื่อกี้เรารู้จักแม่น้ำลำคลอง ป่าไม้พื้นที่สวนไร่นารู้ถึงความแตกต่างและมาดูข้อที่4กันอาคารบ้านเรือน สมัยก่อนส่วนใหญ่ ปลูกบ้านเขาจะปลูกแบบมีอะไรคะใต้ถุนบ้านนักเรียนใครยังมีอยู่บ้าง เป็นใต้ถุนนะแล้วก็สร้างด้วยวัสดุที่มาจากธรรมชาติ พวกจากต้นไม้ แต่ปัจจุบันเนี่ยนักเรียนสังเกต เป็นไงคะสร้างบ้านเป็นตึกอาคารพาณิชย์ส่วนใหญ่ใช้ปูนไม่ค่อยมีใคร ใช้ไม้ในจังหวัดแพร่ส่วนใหญ่ที่ใช้ไม้ก็จะเป็นบ้านแถวบ้านเวียงทองบ้านสุขเม่นใช่ไหมคะเพราะเขามีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไม้เยอะเนาะเขาเลยนำมาสร้างแต่ถ้าดูภาพรวมในเมืองเนี่ยก็จะเป็นตึกอาคารพาณิชย์ต่างๆซะส่วนใหญ่นะคะและหัวข้อสุดท้ายที่ครูแต้มจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือถนน นะคะ สมัยก่อนนี่มีถนนไหมนักเรียนไม่มีหรอกส่วนใหญ่เขาเป็นไงคะ เดินทางโดยเรืออยู่บริเวณแม่น้ำลำคลองซะส่วนใหญ่บ้านก็จะสร้างติดแม่น้ำลำคลองเพื่อง่ายต่อการเดินทาง แต่สมัยปัจจุบันเนี่ยการเดินทางโดยเรือ ไม่ค่อยมีละใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะเดินทางโดยรถยนต์ จักรยานยนต์นะจักรยานยนต์นี่คืออะไรคะนักเรียน มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะคะส่วนใหญ่จะเดินทางโดยรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์นะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะต้องผ่านแม่น้ำได้ไหม ขับรถผ่านแม่น้ำได้ไหมคะไม่ได้ต้องขับบนถนน ก็จะมีถนนหลากหลายรูปแบบถนนที่เป็นปูนลาดยางถนนที่เป็นดินแดงโอ้โหเยอะแยะมากมายแล้วขึ้นอยู่กับชุมชนแต่ละชุมชนนะคะเดี๋ยวนักเรียนสังเกตรูปสองรูปนี้เห็นไหมคะสภาพสมัยก่อนอันนี้คือสภาพของการเดินทางสมัยก่อนนะคะแล้วก็ทางขวามือของนักเรียนคือปัจจุบัน นั่นเองปัจจุบันเนี่ยนักเรียนสังเกตเห็นไหมมีอาคารเพิ่มมากขึ้นเรื่อยอันนี้คือพูดคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวครูแต้มจะมาเจาะลึกในส่วนของการดำเนินชีวิตต่างๆเพิ่มอีก นะคะอ่ะก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดข้างล่างนะคะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงความแตกต่าง นักเรียนเห็นความแตกต่างไหมคะ อันนี้คือบ้าน อดีตเป็นยังไงคะมีใต้ถุนปัจจุบันนักเรียนเห็นไหมเอ่ยเป็นอาคารพาณิชย์ส่วนใหญ่สร้างติดถนนแต่เมื่อก่อนที่ใต้ถุนเนี่ยเขาจะสร้างติดกับแม่น้ำลำคลอง ต่อไปค่ะ การเดินทางเห็นไหมคะ สมัยอดีตซ้ายมือสีฟ้าเป็นไงคะ เรือใช่ไหมคะหนาแน่นไปหมดเลยแต่ด้านขวามือสีชมพูก็จะเป็นรถยนต์ มีความหนาแน่นของคนเยอะแยะเลยนะคะอันนี้น่าจะเป็นที่ไหนคะ เมืองใหญ่ๆใช่ไหมคะว่ามีความหนาแน่นมาก และภาพสุดท้ายเป็นการใช้น้ำ ซ้ายมือ ที่ครูแต้มบอกคืออดีต ที่ครูแต้มพูดไปเมื่อกี้เป็นยังไงคะน้ำเห็นไหมคะเขาเอามาเล่น เขาสามารถลงไปอาบได้ลงไปเขาไปซักผ้าได้เห็นไหมคะเขาซักผ้าอยู่ใช่ไหมคะในรูปแล้วก็ทางขวามือปัจจุบันโอ้โหนักเรียนดูสภาพแม่น้ำสินักเรียนคิดว่าสกปรกไหมคะสกปรกมากๆเลยมีขยะเต็มไปหมดเลยนั่นแหละบ่งบอกถึงสมัยปัจจุบันว่าคนเราเนี่ยไม่รู้จักการรักษาเลยนะคะเรียนวันนี้เราพูดคร่าวๆไปแล้ว วันนี้ครูแต้มก็เลยจะให้มาทำกิจกรรมที่37กัน นะคะโดยเป็นการสอบถามพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมในสมัยก่อน ให้ไปถามคุณพ่อคุณแม่สิว่าสมัยก่อนเนี่ยกับสมัยปัจจุบัน มันมีความแตกต่างกันอย่างไร ครูแต้มเขียนมาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยแม่น้ำลำคลองเนี่ยสะอาดมีพื้นที่ป่าไม้สวนไร่จำนวนมากเลย แล้วก็ไม่มีถนนเพราะว่ามันเดินทางโดยแม่น้ำค่ะเส้นทางเนี่ยใช้แม่น้ำแต่ว่าเดินทางโดยเรือนั่นเองแต่ปัจจุบันน้ำคลองเนี่ย สกปรกเหม็นเน่ามากเพราะมีคนทิ้งขยะทิ้งเศษอาหารต่างๆลงไป แล้วก็มีพื้นที่ป่าไม้ที่น้อยลงเพราะมีการนำพื้นที่นั้นมาทำเป็นถนนมาทำเป็นหมู่บ้านต่างๆนั่นเองนะคะวันนี้กิจกรรมมีแค่นี้อาจจะมีเขียนเยอะนิดนึงนะคะเด็กๆเพราะว่า เราได้ทดสอบ ต้นคาบกันด้วยเนาะทดสอบต้นคาบ10ข้อและมีข้อเขียนอีก3ข้อนะคะเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคุณครูจะเก็บคะแนน อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูลงในอัลบั้มเป็นการเก็บคะแนนนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะเป็นการเก็บคะแนน นะคะแล้วก็วันนี้แบบฝึกหัดวันนี้ให้ไปสอบถามผู้ปกครองเลยว่าระหว่างสมัยปัจจุบันกับสมัย อดีต นะคะมีความแตกต่างกันอย่างไรของสภาพแวดล้อมง่ายๆเลยค่ะเขียนมาให้ครูสัก 2-3 บรรทัดก็ได้นักเรียนไม่ต้องเขียนเยอะก็ได้นะคะอ่ะวันนี้ วันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะนักเรียน นะคะเป็นการทบทวนสองทบทวนแล้วก็ขึ้นเรื่องใหม่นิดหนึ่งนะคะแล้วก็ครูแต้มจะมาทบทวนในชั่วโมงหน้าอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ขึ้นมีสิ่งของต่างๆที่ใช้ต่างๆให้นักเรียนดูนะคะของสมัยอดีตกับสมัยปัจจุบันและจะมีกิจกรรมให้นักเรียนเล่นด้วยนะคะโอเคนะคะวันนี้ครูแต้มฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมทดสอบหน้าอะไรคะ หน้าอะไรนะ180 181ให้ผู้ปกครองอ่านให้ฟังนะคะนักเรียนที่อยู่ที่บ้านแล้วก็ทำแบบฝึกหัดหน้า185ง่ายๆนิดเดียวค่ะงั้นชั่วโมงประวัติศาสตร์วันนี้ครูแต้มขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันในอาทิตย์หน้าในคาบชั่วโมงประวัติศาสตร์แต่วันพรุ่งนี้เราจะเจอกันในวิชาสังคมศึกษานะคะครูแต้มฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ